เรื่องราวที่เรียกได้ว่าใครๆฟังแล้วก็ต้องรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดจากความโกรธแล้วกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นะคะ และที่สำคัญก็เป็นอุทาหรณ์ที่สุดบทหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไงเนี่ยไปฟังกันพร้อมๆกันเลยค่ะ กับเหตุการณ์รถไฟฟ้ามรณะเกาหลีใต้ค่ะ เรื่องราวแรกที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2546 ที่เมืองแทกูประเทศเกาหลีใต้ค่ะ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ ถูกเรียกว่าโศกนาฏกรรมไฟไหม้รถไฟฟ้าใต้ดินเมืองแทกูค่ะ ผู้ก่อเหตุก็คือชายที่มีชื่อว่าคิม แด-ฮันนะคะ ซึ่งในวันที่เกิดเหตุนะคะ เขาก็เดินขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินพร้อมกับกระเป๋าเป้1ใบค่ะ ที่บรรจุถังน้ำมันเบนซินเอาไว้นะคะ ซึ่งต่อมาเวลา 9:53 น.นะคะ รถไฟก็จอดที่สถานีปลายทางค่ะ เขาก็เริ่มปฏิบัติการค่ะ ก็คือเขาเริ่มเทน้ำมันราดลงบนพื้นแล้วจุดไฟเผาอย่างบ้าคลั่งค่ะ เปลวเพลิงนะคะลุกไหม้อย่างรวดเร็วค่ะ ผู้โดยสารที่ตื่นตระหนกแล้วก็กำลังแตกตื่นเนี่ยก็หาทางหนีนะคะ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าประตูรถไฟฟ้าเนี่ยมันถูกควบคุมจากห้องโดยสารและไม่สามารถเปิดได้โดยอัตโนมัติเนาะ และเจ้าหน้าที่ที่กำลังดูแลแล้วก็ควบคุมพวกสัญญาณต่างๆเนี่ยมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ คือในขณะที่ความโกลาหลเนี่ยมันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน คือรถไฟขบวนที่ 1080 เนี่ยได้วิ่งสวนมาได้เข้าเทียบชานชาลาในสถานีเดียวกันพอดี ซึ่งตามหลักแล้วนะคะในสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ควรจะทำเลยนั่นก็คือการตัดกระแสไฟค่ะ เพื่อให้ขบวนรถไฟคันอื่นๆเนี่ยหยุดวิ่งนะคะและป้องกันไฟฟ้าช็อตด้วย แต่ด้วยความที่สื่อสารผิดพลาดระหว่างเจ้าหน้าที่ควบคุมและคนขับรถนะคะ ก็เอาง่ายๆก็คือเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกสัญญาณควบคุมจับควันต่างๆเนี่ยก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้แจ้งขบวนถัดไปที่กำลังจะตามมา นั่นก็คือขบวน 1080 นั่นเองเนาะทำให้คนขับรถไฟขบวน 1080 เนี่ยไม่ได้รับคำสั่งนี้อย่างชัดเจนค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งเข้าสถานีตามปกติโดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีเพลิงใหญ่รออยู่นั่นเองเมื่อคนขับรถขบวนที่ 1080 นะคะ เห็นเปลวไฟของขบวนรถแรกเนี่ย ก็เลยขับรถหนีออกไปค่ะ แต่ทว่าประตูอัตโนมัติเนี่ยมันกลับทำงานช้ามากนะคะทุกคน มันก็เลยทำให้ผู้โดยสารจำนวนมากเนี่ยที่ติดอยู่ในรถไฟฟ้าขบวนที่ 1080 เนี่ยได้รับความพิษเข้าไปเต็มๆค่ะ ก็คือควันพิษเนี่ยมันเข้าปกคลุมนะคะ และในความตื่นตระหนกนั่นเองค่ะคือคนขับรถ 1080 เนี่ยก็ได้ดึงมาสเตอร์คีย์ออกค่ะ หรือกุญแจหลักของรถไฟติดตัวในขณะที่ตัวเองกำลังหนีค่ะทุกคน ส่งผลให้ประตูที่มันยังไม่ทันได้เปิดออกมาเนี่ยก็ถูกล็อกตายอย่างถาวรนะคะ ทำให้ผู้โดยสารที่ติดอยู่ข้างในเนี่ยไม่มีโอกาสได้หนีออกมาได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 192 คนค่ะและมีผู้บาดเจ็บอีก 151 รายนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็เสียชีวิตจากการสูดควันพิษเข้าไปนะคะไม่ใช่เป็นเพราะว่าการถูกไฟคลอกโดยตรงค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นบทเรียนที่ทำให้เกาหลีใต้นะคะต้องทบทวนถึงมาตรการด้านความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าทั้งหมดค่ะแล้วก็รวมถึงการปรับปรุงวัสดุในตัวขบวนรถไฟนะคะและติดตั้งถังดับเพลิงในทุกตู้โดยสารนั่นเองค่ะทุกคนอาจจะคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้หรือว่าเรื่องราวแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นซ้ำสองใช่ไหมคะแต่มันก็น่าเศร้าค่ะที่เมื่อไม่นานมานี้นะคะมันก็มีเหตุการณ์คล้ายคลึงกันเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะจนทำให้ผู้คนจำนวนมากนะคะหวนระลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งนั้นที่เมืองแทกูเลยค่ะก็คือเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะมีข่าวที่น่าตกใจเกิดขึ้นที่กรุงโซลค่ะเมื่อชายวัย 67 ปีคนหนึ่งนะคะถูกจับกุมได้ค่ะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยพยายามจุดไฟเผาขบวนรถไฟใต้ดินสาย 5 นั่นเองซึ่งนายวอนนะคะได้มีการวางแผนมาอย่างดีค่ะโดยเขาได้ซื้อน้ำมันเบนซินประมาณ 3.6 ลิตรนะคะและเตรียมไฟแช็กแบบพ่นไฟค่ะซึ่งให้เปลวไฟแบบรุนแรงเลยทีเดียวนะคะทุกคนคือมันรุนแรงกว่าปกติเขาเนี่ยก็ได้ขึ้นรถไฟไปนะคะในช่วงเวลาที่เร่งด่วนค่ะก็คือมีผู้โดยสารเนี่ยหนาแน่นมากๆและได้ราดน้ำมันลงบนตู้รถไฟค่ะก่อนที่จะจุดไฟเผาแต่ก็โชคดีมากๆนะคะที่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้กลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำรอยค่ะเพราะมีผู้โดยสารแล้วก็เจ้าหน้าที่จำนวนมากนะคะได้ช่วยกันใช้ถังดับเพลิงที่อยู่บนตู้รถไฟเนี่ยมาช่วยกันดับไฟอย่างรวดเร็วค่ะทำให้เปลวไฟเนี่ยไม่ลุกลามแล้วก็ไม่ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงขนาดนั้นนะคะซึ่งมันก็มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยจากควันไฟเพียงไม่กี่รายค่ะแต่ก็ไม่ได้มีผู้เสียชีวิตเลยนะคะเหตุการณ์ทั้งสองเรื่องนี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงภัยอันตรายที่เกิดความรุนแรงในใจของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแต่ความน่าเศร้ามันก็มีเรื่องที่น่ายินดีนั่นก็คือบทเรียนจากในปี 2003 นะคะก็คือโศกนาฏกรรมครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลทำให้มีระบบความปลอดภัยที่ดีขึ้นการฝึกซ้อมอพยพผู้โดยสารที่มีมาตรฐานขึ้นนะคะและมีถังดับเพลิงบนรถไฟนะคะทำให้โศกนาฏกรรมครั้งที่2เนี่ยไม่เกิดขึ้นนั่นเองเนาะ